สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ สบายกันดีนะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้ติดตามเรื่องอันเลอร์โฉมงามพลิกชะตาไหมเอ่ยสำหรับหวานแล้วนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คิวจะอยู่ลำดับต้นๆเลยนะคะ ถ้ามีเวลาก็จะกดดูเรื่องนี้ก่อนค่ะ แล้วเมื่อวันวานที่ผ่านมานะคะ ก็มีอีเวนต์ค่ะ โปรโมทละครเรื่องนี้แหละนะคะ ก็จะมีคุณกงจิน คุณดิลบานะคะ แล้วก็คุณหลิวอี้หนิงนะคะ มาร่วมงานด้วยค่ะ ทีนี้นะคะก็จริงๆแล้วทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะ หวานก็ดูไปเพลินๆเนาะในคลิปแล้วก็บน YouTube ที่ทางด้านของมีทั้งแฟนคลับ แล้วก็ทางด้านของต้นสังกัดที่เป็น host นะคะ เขาก็โพสต์ออกมาให้พวกเราดู แต่ทีนี้ค่ะ พอมาอ่านข่าววันนี้นะคะ มันก็มีเรื่องราวของชาวเน็ตจีนนะคะ ก็มีการพูดกันสังเกตกันว่าคุณดิลบานะคะ กับคุณหลิวอี้หนิงนั้นน่ะน่าจะนัดกันใส่สีดำมาค่ะ โดยที่เอ๊ะ ไม่บอกคุณกงจินหรือยังไงนะคะ ก็ทำให้คุณกงจินนั้นดูแตกต่างอยู่คนเดียวนะคะ แหม ก็มี topic ให้พูดกันไปมาหวานก็เลยเอาข่าวนะคะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเขาพูดกันว่าอย่างไรบ้างนะคะสำหรับเรื่องอันเลอร์นะคะ เรื่องนี้อันเลอร์โฉมงามพลิกชะตานี่ก็เป็นเรื่องราวของนางเอกนะคะ ซึ่งรอเวลา 10 ปีนะคะ เพื่อที่จะมาสะสางความแค้นให้กับตระกูลตี้ในการที่ถูกฆ่านะคะ 9 ชั่วโคตรนี่แหละค่ะ จากนั้นนะคะก็ต้องเอาตัวเข้ามาใกล้กับรัชทายาทหานเย่ซึ่งก็รับบทโดยคุณกงจินนะคะ ส่วนทางด้านของเหรินอันเลอร์หรือว่าตี้จือหยวนตัวจริงก็รับบทโดยคุณดินลบานั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีพระรองสุดกิ๊บเก๋นะคะ โอ้โห โหดได้ฆ่าได้ทุกคนถ้าเกิดว่าจะมาทำให้ผู้หญิงที่เขารักนั้นเป็นอันตรายนะคะ ก็คือลั่วหมิงซีในบทนี้นะคะ รับโดยคุณหลิวอี้หนิงนั่นเองค่ะ ก็เรื่องนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ซึ่งในละครก็เดินเรื่องได้เร็วนะคะ อย่างตี้เฉิงเอินที่แบบลงมาเนี่ยค่ะ พอลงมาจากเขาใต้ซานแล้วนะคะ ในวันที่ครบรอบการเสียชีวิตนะคะ ของทางตระกูลตี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้นะคะ ทางหานเย่นั้นค้นพบว่าเอ้าตี้เฉิงเอินคนนี้น่าจะไม่ใช่ตี้จือหยวนตัวจริงแล้วล่ะค่ะ ก็ผู้ที่นะคะทำให้หานเย่สงสัยได้สุดๆในกรณีนี้ก็คือต้องมีอันเลอร์ของพวกเราอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าอันเลอร์นั้นได้สอนบทเรียนให้กับตี้เฉิงเอินมากๆเลยในพล็อตเรื่องละครที่เราดูกันมานะคะ สนุกมากๆค่ะ โดยเหลินอันเลอร์นั้นก็ได้มีการเสิร์ฟชาด้วยเนาะ แล้วก็ขอโทษลัวหมิงซี แล้วก็ลัวหมิงซีก็รู้สึกแบบ ล้นลานให้อภัยใหญ่เลยนะคะ เรียกได้ว่าณฉากนี้ก็ทำให้นะคะ ทางด้านของพระเอกของพวกเราก็มีความหึงออกมาด้วยนะคะ หึงพระรองคือหึงลั่วหมิงซีที่สนิทใกล้ชิดกับเหลินอันเลอร์นั่นแหละค่ะ ก็ ถือได้ว่ามีใจให้เรียบร้อยแล้วนะคะด้วยความนิยมนะคะอย่างต่อเนื่องของเรื่องนี้ตั้งแต่ที่ on air ไปนะคะก็แน่นอนว่าต้องมีกิจกรรมนะคะที่เป็นกิจกรรมโปรโมทละครเรื่องนี้นะคะดังนั้นค่ะทั้ง3ท่านนะคะดารานำก็คือคุณดิลบาคุณกงจินแล้วก็คุณหลิวอี้หนิงก็ไปปรากฏตัวที่ ฐานกู่ใช่ไหมคะซึ่งก็จะเป็นเหมือนกับ city เนาะที่กรุงปักกิ่งเนี่ยแหละค่ะเพื่อที่จะเข้าร่วม fan meeting ของเรื่องนี้นะคะของเรื่องอันเลอร์นะคะโฉมงามพลิกชะตานะคะซึ่งในนี้นะคะก็มีการพูดถึงเนาะชาวเน็ตก็รู้สึกว่าโอ๊ยคุณกงจินแบบน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็นำกล่องที่เต็มไปด้วยขนมเนาะขนมข้าวโพดนะคะแล้วก็ขนมโรยหน้ามาฝากเหล่าบรรดาแฟนคลับด้วยนะคะก็ได้รับคำชมมากมายแล้วก็บอกกันว่าคุณกงจินมีความสดใสล่าเริงน่ารักมากๆนะคะใช้คำว่าหล่อแล้วก็ใช้คำว่าสวยในคนคนเดียวกันสำหรับคุณกงจินเลยนะคะหวานว่าเหล่าบรรดาแฟนคลับบางท่านนี่ก็ยังติดภาพของเรื่องนักรบพเนจรที่ในนวนิยายต้นฉบับของเรื่องนั้นมันเป็นชายรักชายนะคะแล้วบทที่คุณกงจินได้รับนั้นในนวนิยายต้นฉบับเปรียบเสมือนตัวที่เป็น female นะคะตัวที่เป็นผู้หญิงนั่นเองเห็นไหมเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะแบบ ที่จะเปรียบเทียบไปกับในนวนิยายต้นฉบับเพราะว่ามันทำให้ภาพลักษณ์นะคะของดาราก็โดนแซวโดนอะไรแบบนี้ไม่เลิก มันก็มีผลเนาะเพราะฉะนั้นก็ชื่นชมทางราชการจีนเช่นเดียวกันนะคะห้ามไม่ให้ละครนะคะที่มีต้นฉบับเป็นชายรักชายอะไรแบบนี้มา on air นะคะก็ถือว่าเป็นการ ป้องกันนะคะป้องกันนักแสดงได้นะส่วนหนึ่งเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมนักแสดงที่ต้องมาแสดงเป็นตัวแบบเป็นตัวแบบผู้หญิงอะนะคะในนวนิยายต้นฉบับที่เป็นชายรักชายเนี่ยก็จะถูกติดภาพพจน์แบบนั้นแล้วก็มีคนบางกลุ่มที่คอยจะคิดแต่แบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคำที่ แฟนคลับหรือว่าชาวเน็ตบางคนที่ใช้กับคุณกงจินก็จะมีคำศัพท์ที่เป็นแบบของผู้หญิงด้วยนะคะว่าคุณกงจินนั้นดูสวยที่สุดอะไรอย่างนี้แทนที่จะใช้คำว่าหล่อเหลานะคะแทนหรือว่าเท่แทนอะไรแบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่หวานแชร์ให้ฟังเฉยๆนะคะส่วนสำหรับท่านที่แยกแยะได้อยู่แล้วนะอันนั้นไม่ใช่ปัญหานะคะกลุ่มคนที่ไม่ใช่ปัญหาก็คือ กลุ่มคนที่ไม่ใช่ปัญหาก็คือยังไงก็ไม่ใช่ปัญหาก็คือรู้ว่ามันเป็นเรื่องราวที่มีการดัดแปลงบทละครมาแล้วจากนวนิยายต้นฉบับที่เป็นชายรักชายนะคะออกสู่สายตาประชาชนมันคือเรื่องราวของชายชายทั้งนั้นเลยเป็นแนวมิตรภาพเพื่อนกันค่ะทีเนี้ยมันก็เนี่ยอย่างที่หวานบอกนะคะว่าในงานเนี้ยในการปรากฏตัวของคุณกงจินณจุดนี้นะคะก็คือคำชมนั้นเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วแต่ว่า การใช้ภาษานะคะของชาวเน็ตแล้วก็ คนจีนบางกลุ่มนะคะที่เรียกแล้วก็ใช้คำบางคำกับคุณกงจินเนี่ยจะใช้ในลักษณะของความเป็นผู้หญิงซะมากกว่านะคะเอาละค่ะแต่สำหรับคุณกงจินนะคะในเรื่องนี้ค่ะในเรื่องอันเลอร์โฉมงามพลิกชะตานั้นเขารับบทเป็นรัชทายาทสุดหล่อละมุนอบอุ่นมากมายเลยนะคะเก่งสุดๆแล้วก็เขาเป็นคนที่คอยปกป้องนางเอกของพวกเราเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าก็เขามีวิธีของเขานะคะก็มันก็จะคนละอย่างกันกับวิธีป้องกันของลั่วหมิงซีซึ่งรับบทโดยคุณหลิวอี้หนิงนี่แหละค่ะเราสังเกตได้นะคะว่าคุณหลิวอี้หนิงนี้จะเป็นแบบ entertainer ที่เก่งมากๆเลยเนาะมีเขาอยู่นะเป็นได้ทุกอย่างใช่ไหมคะอย่างตอนที่ไลฟ์พวกเราก็เห็นเนาะแบบว่าโอ้โห ดำเนินเรื่องเองเป็นพิธีกรเองแล้วก็มี sound effect ต่างๆมากมายเลยถือว่ามีคุณหลิวอี้หนิงนี่ทำได้ทุกตำแหน่งของการไลฟ์การพูดเลยนะคะแล้วก็พูดเก่งมากๆค่ะคุณหลิวอี้หนิงเพราะฉะนั้น มีเขาอยู่ก็คุณดิลบากับคุณกงจินก็สบายใจได้นะจุดหนึ่งเลยนะคะเพราะว่ามีแต่ความบันเทิงค่ะสำหรับรูปร่างนะคะของคุณดิลบานั้นโอ้โหตายแล้วเรียกได้ว่าสุดแสนจะ perfect เลยค่ะไม่มีส่วนไหนที่ มันดูแล้วไม่ perfect เลยนะคะโอ้ยสวยมากๆเลยค่ะเป็นคนที่แบบมีทุกอย่างถึงแม้ว่าจะตัวเล็กนะคะมีหน้าอกมีเอวคอดๆแล้วก็มีสะโพกแล้วก็โอ้โหชุดมันก็โชว์สัดส่วนสุดๆนะคะคือคำว่าโชว์สัดส่วนหมายความว่าไม่ได้เจอแบบเนื้อขาวๆอะไรแบบนี้แต่ว่าโชว์ความส่วนเว้าส่วนโค้งความเป็น feminine นะคะคือความเป็นผู้หญิงอะค่ะสวยมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าโผล่ปรากฏตัวขึ้นมานี่คือดูแล้วคือเป็นระดับ high-end สุดๆเลยนะคะแล้วก็สีดำที่เลือกแล้วก็การแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมคือรสมากๆค่ะโอ้โหคุณดินระบาดสุดยอดนะคะทีนี้นะคะสิ่งที่ชาวเน็ตเขาไปโฟกัสก็คือเอ้าทำไมสีชุดน่ะของคุณดินระบากับคุณหลิวอี้หนิงมันเป็นชุดสีดำล่ะทั้งคู่นั้นน่าจะได้มีการพูดคุยกันมาก่อนแน่ๆเลยแต่อย่างไรก็ตามมีคุณกงจินคนเดียวที่สวมเสื้อผ้าสีอ่อนซึ่งมีความแตกต่างเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็สร้างความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะชาวเน็ตบางคนนั้นนะคะก็มาแบบโพสต์โดยตรงเลยว่าอุ๊ยตายละคุณนิลบากับคุณหลิวอี้หนิงนั้นไม่ยอมบอกคุณกงจินค่ะเอากลายเป็นอย่างนั้นไปอีกนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะจุดนี้ต้องไปแคร์ไหมคะไม่ต้องแคร์เพราะว่าคุณกงจินนั้นก็หล่อสดใสในชุดสีสูทอ่อนๆอย่างนี้อยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันเป็น character ของเขาในเรื่องด้วยแหละเป็นผู้ชายที่ดูเท่ดูงามดูอบอุ่นนะคะอันนี้เป็น character ของคุณกงจินในบทของรัชทายาทหานเย่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่สีดำนะคะแต่มันก็เป็นข้อที่เขาแบบ Talk of the Town ขึ้นมาจนได้ กับการที่เนี่ยไม่ยอมบอกนะคะก็พยายามจะมีการพูดถึงณจุดนี้นะคะแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นกับเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับหวานรู้สึกว่าไม่เป็นอะไรเลยจริงๆแล้วหวานดูไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่พอมาเห็นข่าวแบบนี้ก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าอยู่ๆมันกลายมาเป็นประเด็นนะคะแต่ก็โชคดีที่ไม่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ไปในด้านลบเลยนะคะก็มีแต่ชมว่าคุณกงจินนั้นโอ้โหดูสดใสร่าเริงมากๆแล้วก็คุณหลิวอี้หนิงก็น่ารักแล้วก็พูดเก่งมากๆอยู่แล้วนะคะส่วนคุณดิลบานั้นสุดจะ perfect แล้วก็ดูแล้วก็คือ high-end สุดๆตั้งแต่หัวจรดรองเท้าเลยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะเพื่อนๆดูกันหรือยังเอ่ยนะคะถ้ายังไม่ได้ดูไออีเวนต์นี้นะคะดูได้บน YouTube ค่ะมีค่ะก็ค้นหานะคะชื่อภาษาจีนของเรื่องอันเลอร์จ้วนนะคะก็จะเจอค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะหวานลาไปก่อนมีความสุขมากๆสวัสดีค่ะ